สวัสดีครับพี่น้องครับ ออโบ้พาหมานอีสานบ้านเฮาครับ มื้อนี้เบิ่งข้างหลังนะครับน้ำแกงครับ นี่ น้ำท่วมลัดหนทางนะครับ ก็เลยตกปลาซะเลย นี่ครับ ตีไปสามไม้ครับ มีตัวจริงๆครับ นี่ กับเหยื่อแมงเต่าทอง ลุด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 เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องคุบปลาก่อน คุบปลาก่อนพี่น้อง โอ้ยหลุดเบ็ดหลุดเบ็ด นี่ครับ นี่ โอ้ยกำลังโฆษณาเหยื่ออยู่ ว่าได้ตัวนี้ จอด จอดเว้าแหน่บ่ได้นะครับโอ้จอดเว้าแหน่หลุดเบ็ดเลย นี่ ได้มาตัวหนึ่งแล้วครับ กับเหยื่อแมลงเต่าทอง เหยื่อเฮ็ดเอานะครับ มันเป็นมันมันเป็นเหยื่อทองแบนเหยื่อสายนะครับ แต่ว่าไปแต้มสีให้มันเป็นแมงเต่าทองซื่อๆนี่นะครับ กับผลงานโอ้กับผลงานเหยื่อเต่าทอง ได้มาแล้วหนึ่งแต้มครับ เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งหมายนะครับ นี่ไหมครับหนทางนะครับ หนทางมันก็เลย น้ำท่วมไร่นามันเนี่ย เป็นไร่นาแล้วก็น้ำท่วมมานั่นนี่ น้ำแกงขึ้นนะครับน้ำแกงมา ก็เลยปลามันก็สิลี้อยู่ข้างกันพุ่มหญ้าข้างๆทางนะครับตีกลางหนทางเลยครับเดี๋ยวปลามันสิวิ่งออกมาเอง เดี๋ยวปลามันสิวิ่งออกมากินเอง อันนี้หน้านานะครับ อันนี้หน้านาก็คิดว่าสิไอ้เข้าไปตีในแจแจคันนาตามข้างคันนานี่ การตีปลาช่อนนะครับสิตีข้างๆคันนานะครับส่วนมากปลามันสิซุ่มๆอยู่ข้างๆคันนานั่นแหละแล้วมันจะวิ่งออกมากัดเอง โอเคครับ โอ้เกือบบ่ได้กิน <laughs> ได้ตัวหนึ่งแล้วนะครับนี่ครับ มื้อนี้เอาคันห่างๆนี่ละมา นี่ปลาช่อนหนึ่งตัวแล้วครับ โอเคครับ เดี๋ยวถ้าเบิ่งว่าสิได้จักตัว สิมีอารมณ์ตีจักตัว บ่ค่อยจะได้ตีปลานะครับ ย่างบ่ไหวยืนบ่ไหวนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวลองกันอีกจักไม้สองไม้ครับ ค่อยย้ายหมายครับ